สวัสดีครับทุกท่านครับ เช็คเสียงเช็คเครื่อง ทดสอบเครื่อง ก่อนที่จะจัดส่งไปที่ อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับรุ่นนี้ครับ เอ เค เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ เอส Medeli นะครับ ตัวนี้นะครับลงเสียงแซมลงจังหวะเรียบร้อยครับผม เสียงแซมครบทุกหมวดหมู่นะครับผม จังหวะครบทุกจังหวะนะครับออกงานได้ครับไม่ต้องไปว่า บางคนนี่ซื้อเครื่องไปนะครับมีแต่จังหวะช่วยเล่นนะครับ ก็เป็นเพลงที่เราไม่ชอบแล้วก็เวลาจะออกงานเล่นสดไม่มีจังหวะให้เล่นสดเพราะว่ามีแต่จังหวะช่วยเล่นของผมมีจังหวะ มีทั้งจังหวะช่วยเล่นจังหวะเล่นสดครบทุกจังหวะครบทุกเสียงครับผมเปิดเครื่องขึ้นมาครับผมเปิดเครื่องขึ้นมาครับผม ถ้าจะเล่นก็เล่นได้เลยครับผมเทสทดสอบเสียง ครับผม ปกติทุกเสียงครับ อ่าครับหลังจากเปิดเครื่องขึ้นมานะครับเราจะใช้งานนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ อันดับแรกครับเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วถ้าเราจะเล่นเปียโนเราก็เล่นเลยครับผม เสียงก็เลือกเสียงจากตรงนี้เลยนะครับผมถ้าจะเล่นเปียโนครับเสียงเปียโนครับผม นะครับผม ทีนี้พออันที่สองนะครับถ้าเราจะเล่นเป็นอิเล็กโทรนนะครับเราจะต้องหนึ่ง เปิดเครื่องขึ้นมา เปิด คอร์ดเบสอัตโนมัติ on off ตัวนี้นะครับให้มันเป็นไฟสีม่วงนะครับผม สีแดงคือไม่ได้ใช้งานถ้าสีม่วงคือใช้งานนะครับผม เปิดเครื่องขึ้นมานะครับหนึ่งเปิดคอร์ด อัตโนมัติ สอง กดล็อก ตรงนี้นะครับล็อกเสียงใน bank มาให้มันกระโดดเวลาเราเปลี่ยนเสียงนะครับทีนี้ bank เราจะกด bank เราก็กดไปที่ bank ตัวนี้ ทีนี้ bank ตัวนี้มากดเข้าไปอันนี้คือ bank ที่อยู่ใน preset ที่เขากำหนดให้แต่ว่าเราจะเอาแบงค์ ที่ ที่เราแต่งขึ้นมาเรากด blank เสร็จนะครับผม ตรงนี้มันจะมีคำว่า preset preset คือ เสียงต้นฉบับมาเราต้องไปที่ user นะครับ user ปุ๊บพอกด user ปุ๊บมันจะมีคำว่า expansion เรากดเข้าไปใน expansion blank memory ปุ๊บผมก็จะจัดแบงค์หมวดหมู่ไว้ให้แล้วครับผม blank standard ก็คือก็คือถ้าเป็น standard คือใช้เล่นเพลงทั่วไปได้ครับผมเปลี่ยนเสียง ถึงพิณตัวนี้ก็เสียง เสียงแอคคอร์เดียนอันนี้เสียง กดเข้าไปมันจะฟังเสียงเอา ดี ห้าศูนย์ นะครับผมเสียงที่สี่ เสียงโหวตอ่า ทรัมเป็ต เสียง brass อ่า เสียงแซก เสียงแซกหมอลำเพราะฉะนั้นนะครับคำว่า standard คือเล่นได้ทุกสไตล์จังหวะครับผมเอาจังหวะไหนก็ได้ครับท่านนี่ครับผม เล่นได้ทุกจังหวะครับผมเอาจังหวะไหนก็เล่นได้ทีนี้ถ้าเราต้องการจังหวะเสียงเฉพาะ เขาเรียกว่ามันอยู่ใน คิว เอส เป็นเสียงเฉพาะจังหวะท่านก็กด คิว เอส คิว เอส มันจะมีเสียงแค่สี่เสียงก็คือเสียงตัวนี้เป็นเสียงเฉพาะจังหวะ นะครับผมเนี่ย มันจะมีสี่เสียงกันสี่เสียงนี่คือเสียงเฉพาะจังหวะนั้นๆถ้าเราไม่ได้ คิว เอส เราไม่เลิกใช้ คิว เอส นะครับเราก็กด คิว เอส ออกมันก็จะเป็นเสียงครบแปดเสียง เป็นเสียงตามตาม memory ที่เรากำหนดไว้อันนี้เสียงอีสาน music นะครับเสียงอีสานอ่า เสียงอีสานเสียงที่หนึ่ง เสียงเสียงพิณนะ เสียงพิณโปร่ง เสียงแคน อ่า เสียงซอ เสียงโหวด เสียงปี่ผู้ไทย เสียงเสียงกันโปงลาง เสียงโปงลาง เสียง แซกหมอลำนะครับนี่คือเสียงอีสาน music ถ้าไทย music ท่านกดเข้าไปในไทย music ปุ๊บมันก็จะมีแปดเสียงถ้าก็เปลี่ยนเสียงได้ นะฮะไหมจัดเป็นหมวดหมู่ เพราะเวลาฉะนั้นเวลาท่านเล่น ท่านเล่น จังหวะนะครับท่านเปิดจังหวะขึ้นมาเสร็จท่านก็กดมาที่ Memory ท่านก็เลือกหมวดหมู่เสียงได้เลยครับมันง่ายต่อการค้นหานะครับผมผมจัดไว้เป็นหมวดหมู่ท่านต้องการเสียง ที่เป็นเสียง brass ท่านกดมาที่เสียง brass นะครับกดเลยครับผมเสียงเดียวก็ อ่าเสียง brass อ่าเลือกเสียงอะไรเสียง เสียงกลุ่มเสียง ดนตรีไทยอ่าสมมติว่าเสียงเสียงสตริงกดไปที่สตริงอ่าเลือกเสียง นะ นะครับผมผมจัดไว้เป็นหมวดหมู่ครับเลือกง่าย ต้องการเสียง อ่าแอคแอคคอร์เดียนฮาร์โมนิก้าก็กดไปที่กลุ่มแล้วก็กดเลือกเสียงในแบงค์ นะครับ นี่คือการเลือกเสียงนะครับการเลือกเสียง ต่อไปทีนี้การเลือกจังหวะนะครับเลือกจังหวะ เลือกจังหวะท่านต้องกดมาที่ Style Select กด Style Select ปุ๊บ มันจะมีจังหวะให้เลือกนะครับจังหวะก็จะมี preset preset คือคือจังหวะในเครื่อง จะมี pop preset จะมี beat พวกนี้เราไม่ได้ใช้ครับผมเพราะว่าเป็นจังหวะสากล มันไม่เข้ากับเพลงไทยของเราครับ เราจะเล่นเพลงไทยของเรานะครับ user เราก็ต้องไปที่ user ครับผมกดที่ user ปุ๊บใน expansion นะครับ expansion กดเข้าไปปุ๊บมันจะมีสไตล์จังหวะขึ้นมาของผมจะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับ อันนี้ user นะครับทีนี้จังหวะนะครับมันสามารถที่จะเล่นได้ทั้ง user user ก็คือจังหวะในเครื่อง หรือ ยู เอส บี กดไปที่ ยู เอส บี ปุ๊บมันจะมีจังหวะขึ้นมา อันนี้จังหวะจากโรงงานครับผมที่ก็ใส่มาครับมีแค่นี้ครับผมก็จังหวะที่มันเป็นจังหวะสาม track ครับผม จะมีพวกรำวงวอลลุ่มพวกนี้จังหวะที่สาม track ที่มันออกมาแค่สามเสียง มีเสียงกลองเสียงเบสเสียงกอดที่มาจากเครื่องมากับเครื่อง จังหวะผมก็ลงให้อยู่ครับท่านที่ชอบจังสาม track ก็เอาไปนี่ไปเล่นนะครับผมทีนี้ถ้า ผมเอามาแต่ว่าจังหวะสาม track ที่มากับ ยู เอส บี ครับเป็นจังหวะที่ยังไม่ได้แต่งกับเสียงมันยังเพี้ยนเพี้ยนอยู่ครับเสียงเบสออกไปเป็นเสียงกีตาร์มันมันผิดนะครับผมมันไม่ถูกเสียงกลองก็ไม่ตรงเสียงออกพึ่งพึ่งมันต้องมาปรับแต่งก่อนก่อนจะใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็เอามา เอาเสียงกลองเสียงเบสมันตรงกันแล้วผมก็เอามาที่นี้แต่ยังเป็นสาม track อยู่นะครับ กดไปที่ user นะครับ expansion จะมีอะไรที่จังหวะศูนย์หนึ่งสไตล์แปด track Dr.A หมายความว่าเป็นจังหวะสไตล์แปด track เป็นจังหวะเล่นสดของผมทั้งหมดนะครับเริ่มจากอะคูสติกกีตาร์จังหวะ one slow son double son slow bolero begin offbeat tango ตะลุง สองไม้รุมบ้า slow rock rock soul รำวงกลองยาวรำวงลาวนะครับไปหน้าสองก็กดไปตรงนี้นะครับหน้าหนึ่งหน้าสองนี่หน้าสองสองทับสามแสดงว่า เป็นหน้าที่สองในจำนวนสามหน้า นี่บัสลบลาวกัวราชาแซมบ้าม้าย่อง จังหวัดลงศูนย์จังหวัดลำเพลินจังหวัดเซิงจังหวัดลำตังหวายลำพูไทยลำคอนสวรรค์ ลำสารวัน อันนี้ลำกลอนลำกลอนเล่นเป็นคีซีนะครับลำซิ่งลำซิ่ง ชาชาชา สี่สไตล์ สามชาลำแหล่ดิสโก้สองสไตล์กันตรึม ลำเพลินชุดใหม่ ค้างคาวกินกล้วยผมก็เอาทำขึ้นมานะครับเป็นจังหวะตัวนี้จังหวะจังหวะแค่นี้นะครับเล่นได้ทุกทุกสไตล์ที่เป็นจังหวะในดนตรีในประเทศไทยเราครบทุกจังหวะครับผม เพราะว่าอันนี้คือจังหวะสาม track ที่มากับเครื่อง เป็นแต่เป็นจังหวะช่วยเล่นมากกว่าครับผมเป็นจังหวะช่วยเล่นนะครับส่วนมากที่มากับเครื่องเป็นจังหวะช่วยเล่นก็มีเยอะอยู่แต่ว่ามันจะ มันเป็นจังหวะช่วยเล่นที่มากับเครื่องที่ผมลงมานี่ begin ครับ มันก็ยังไม่ยังไม่ถูกยังไม่ถูกแบบฟอร์มจังหวะโบเลโร นะครับมันไม่มันมาออกมาไม่ครบครับแล้วก็เสียงที่ออกมาคอร์ดนะครับผม อันนี้คือจังหวะจังหวะ begin ที่มาจากเครื่องนะครับ จับคอร์ด C มันก็ออกเป็นคอร์ด C จับคอร์ด ซี เซเว่น มันก็ยังออกเป็นคอร์ด C จับคอร์ด C major เซเว่น มันก็ออกเป็นคอร์ด C ซึ่งมันผิดนะครับผม นี่คือ begin ที่มาจากเครื่องอ่าลองดู begin ที่ผมของผมครับผม begin ของผมก็อยู่ในสไตล์แปด track Dr.A ครับ begin ของผมนะครับอ่านี่ครับ นี่ begin ของผมนะครับผม อ่ จับคอร์ด C ออก C จับคอร์ด C เซเว่น ออก C เซเว่น อ่าจับคอร์ด C major เซเว่น เสียงออกตามคอร์ดที่จับนะเป็นแปด track ดังออกมาทั้งแปด track เลยครับผม นะครับอ่าเอา นะครับนี่คือจังหวะนะครับผม อ่าต่อไปนะครับผมอ่าไปที่หน้าดัก นะครับ เอาหยุดทีนี้จังหวะ help สไตล์ help หนึ่งถึงร้อยหมายถึงเป็นจังหวะช่วยเล่น จังหวะช่วยเล่นผมนี่มี ผมก็จะ เขียนว่า help หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อย แสดงเป็นจังหวะช่วยเล่นลำดับที่หนึ่งถึงร้อยสไตล์ help หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสองร้อยสไตล์ help สองร้อยหนึ่งถึงสามร้อยมันจะมีอยู่สามร้อยจังหวะนะครับท่านก็จะเอาตัวไหนท่านก็ลง มัวท่านจะเอาจังหวะช่วยเล่นปุ๊บชุดที่หนึ่งชมทุ่งกดเข้าไปนะครับผมทีนี้ในจังหวะช่วยเล่นนะครับจะมีอยู่สองอย่างนี้นะครับผมถ้าไฟสว่างหลายหลายอันนะครับผมแสดงว่าเป็นจังหวะช่วยเล่นที่มีดนตรีขึ้นต้น มีดนตรีตรงกลางแล้วก็มีเล่นสด นะก็มีก็จบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดนตรีขึ้นต้นเราก็กดดนตรีขึ้นต้นเราก็จับคอร์ดเล่นตามคอร์ดนะครับเพลงแต่ละเพลงมันจะมีมันจะบอกเช่นชมทุ่งตัวนี้จะเป็น D minor ก็เล่น D minor ครับผมกดที่ intro ก่อน อ่าขึ้นมา อัน ต่อไปเล่นสดเล่นสดคือถึงเล่นเล่นสด เล่นสดท่านก็เล่นไปตามสไตล์ของท่าน นะ ตัวนี้ทำไหมเห็นไหมจังหวะเล่นสดผมเวลาผมทำจังหวะนะครับจับคอร์ด C มันก็ออก C จับคอร์ด ซี เซเว่น มันก็ออก ซี เซเว่น ครับผมออกตามคอร์ดที่จับครับผมอ่า นี่ C นี่คือ ซี เซเว่น C major เซเว่น นะครับ C major เซเว่น คอร์ด C augmented คอร์ด C augmented นะครับผม C diminished เห็นไหมออกตรงตามคอร์ดที่จับ แต่ถ้าเป็นจังหวะสาม track ที่มากับเครื่องที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราเล่นเวลาเราจับจังหวะคอร์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะออกมาเป็น C จับคอร์ด ซี เซเว่น ก็ออก C จับคอร์ด C minor ก็ออก C จับคอร์ด C major เซเว่น ก็ออกเป็นคอร์ด C นะครับมันเพี้ยนครับผม นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านจะ เล่นแบบไหนก็คืออันนี้คือจังหวะทั้งหมด นะครับ จังหวะเพราะฉะนั้นแล้วแต่นะครับผมมันมีหลายอย่างนะครับผมจังหวะอย่างเช่นจังหวะ สามช่าที่ผมบอกว่าสี่สไตล์เป็นยังไงมันเป็นสี่รูปแบบครับจังหวะ แบบเป็นสี่รูปแบบ รูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบที่สอง เสียงเบสมันต่างกันครับ นะครับผมมา จังหวะ C C เซเว่น ออกชัดเจนครับผม โอเคนะครับผมโอเคนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือจังหวะ ที่อยู่ในเครื่องนอกจากนี้นะครับ ในเวลาในขณะที่เราท่านเล่นนะครับท่านสามารถที่จะปรับเสียงให้มันดัง balance นะครับโดยท่านในขณะที่ท่านเล่นท่านกดไปที่ Mixer Control ตัวนี้นะครับผม เวลาเล่นนะครับผมอ่าปรับแต่งเสียง ท่านสามารถปรับเสียงเสียงแต่งตรงนี้ได้ครับอันนี้คือสไตล์สไตล์ก็คือเสียง เสียงจังหวะทั้งหมดนะครับท่านสามารถเอาลงได้ครับผมตัวนี้ อ่าเมื่อผมปกติจังหวะสไตล์นะผมก็จะใช้ประมาณสักตรงนี้นะครับสัก สักแปดสิบอย่างเงี้ยสักแปดสิบ ตรงนี้จะเป็นเสียงมือซ้ายมือขวาก็คือตัวนี้ครับมือมือมือซ้ายมือขวามือขวานี่ผสมได้สามเสียงเสียง อาร์ หนึ่ง เสียงที่หนึ่งเสียงที่สองเสียงที่สามถ้าปิดอย่างนี้ เสียงสองเสียงนี้ถูกปิดไว้ อ่าตัวนี้เห็นไหมถ้าปิดหมดก็คืออย่างนี้เปิดเสียงตัวนี้ เปิดเสียงตัวนี้ ผสมกันครับผมนี่ ผสมกันทั้งสามเสียง ความดังเบา อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม นะครับผม นะครับเวลาเล่นผมก็ นี่ครับผม อ่า เห็นไหมถ้าเราเอาจังหวะดังกันไปนะครับถ้าเราใช้เสียงจาก ถ้าเราเอาจังหวะดังกันไปเวลาเราเลือกเสียงจากจากจากโรงงานนะครับเช่น เช่นท่านจะเอาเสียงตัวนี้ เสียงมันจะดังมันจะไม่มันจะไม่ดังมากครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้จังหวะของ ของ mixer console ก็ตั้งให้ลงประมาณสักเจ็ดสิบครับจะพอดีกับเสียงเสียงที่เราแต่งขึ้นมาแล้วก็เสียงจากโรงงานที่เราไม่ต้องไปเพิ่มอะไรนะครับผมใช้ได้เลยครับผม นะครับตรงนี้ นะครับผมจะดังพอดีกันเลยครับผมนะ เป็นเสียงจากโรงงานพวกนี้ สามารถจะลดลงอีกได้ครับผมปกติเนี่ยถ้าสัก สักสักห้าสิบห้าจะพอดีเป๊ะเลยครับผมเสียงจากโรงงานมันจะดังพอดีนะครับ แล้วก็เพิ่มจังหวะให้ดังขึ้นครับตรงนี้ นะตรงนี้ เห็นไหม เอาเสียง ทีนี้ถ้าเราต้องการเสียง ที่เป็นเสียง user นะครับผมตรงนี้ก็คือกดกดไปที่ user มันก็จะใน expansion มันก็จะมีเสียงนะครับ Doctor A ก็คือเป็นเสียงที่ ที่เป็นเสียงแชมป์อันนี้เสียงโทนนี่คือเสียงที่แต่งมาแล้วครับผมเป็นเสียงที่แต่งปรับให้มันพอดี เสียงเสียง เป็นเสียงทั้งหมดทั้งเสียงแซมและก็เสียงในเครื่องผมจะมาแต่งไว้ในนี้ครับผม เสียงอคอร์เดียน อคอร์เดียน ทุกเสียงครับผม เสียงแต่งไว้ทั้งหมด สิบห้า เสียงแต่งไว้ทั้งหมดนะครับสิบห้าหน้าห้าหน้าละสิบเก้าหน้าหน้าละสิบห้าเสียงก็เป็นเก้า เก้า เก้า สิบ เก้า สิบ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้าเสียงครับผมที่แต่งไว้ร้อยสามสิบห้าเสียง ครับผม นะครับเสียงพวกนี้ท่านก็สามารถเอามาลงที่แบงค์ได้ครับผม นะครับผมแต่งไว้ทั้งหมดร้อยสิบห้าเสียง นะครับใช้ครบทุกหมวดหมู่ นะครับ โอเคนะครับนี่คือเสียงที่ใช้งานนะครับผมส่วนวิธีการใช้งานนะครับก็มันจะมีวิธีการใช้งานอีกชุดหนึ่งคุณนะครับตัวนี้จะจัดส่งไปที่ อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีวันนี้ครับรอรับสินค้าหน้าบ้านเลยครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม